สวย
โด
ดูสวย
นอย่างนี้
ผม
เออ
ทุบหัวมาแล้วพี่
ล้างให้ด้วย
มา กูฟิกเกอร์
นี่จะ นี่จะตาย
โอ้ย
โอ้
เอาไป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 เรียบร้อยคิวเลย
โน
มาดิ
สวยสวย
ร้อยขวดขวด
มาดิ
คิดคิดขวดป้อมแล้ว
สวย
ประเทศไทยใครก็ได้ฮัลโหล
น้องไอ้หนูขวด
ประเทศไทยใครก็ได้เฮ้ย
มันก็กลัวไงเออมันเห็นพี่มันกลัวไง จะเล่นเมด
ไม่
โอ้
เล่นเมด
เออไปกันได้หมดอะไรตรงนั้นอ่ะเอออะไรได้
อะไรวะนั่นน่ะ
เออจะเล่นเมดทำไมอ่ะเออวันนี้จะเล่นเมดเอออ่ะจะเล่นเมดวันนี้แหละเอาสามคนเดียว
ทีมเราต้องการเมดเหรอ
เอาได้อ่ะก็เล่นเอาได้ เอาได้ได้เสมอนะถ้าจะต้องการ
ใครจะเล่นเมิดนะ
นี่นี่น้องเขาชื่อปุ๊กปิ๊กนะจำไว้
ปุ๊กปิ๊ก
แล้วเรียกปุ๊กปิ๊ก
ลูกกิ๊บ
ปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กปิ๊กอะไรมันไม่ใช่โมยไม้เป็นนอนหนู
ปุ๊กปิ๊ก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 
เอาถอดตาไปล้างสไลด์ก่อนเลย
ล้างสไลด์แล้วเช็ดเช็ดด้วยแอลกอฮอล์
นั่นแหละน้องก็ชื่อปุ๊กปิ๊กกันแหละ
รักจังเลยวะอยู่ดู
นี่ไงปุ๊กปิ๊กสู้เขาสิสู้เขาสิปุ๊กปิ๊ก
วี วีคลิป วีคลิปฝั่งหนูแม่งโคตรน่ารักตะมุตะมีปูปีมากเลย
ปุ๊กปิ๊ก เออ นั่นละ
ทำไมคลิปเขาน่ารักจังเลยวะ
คลิปแม่งตัวสีชมพูดูคลิปฝั่งเราดีแม่งสีฟ้าเหลืองเติมขึ้นมา
อะไร
แตก
ไม่เห็นคลิป
สว
วู้ฮู้
ย
คลิปมันน่ารักเพราะมันมีไอ้นี่ไงมันมีไอรีฝั่งนู้น
เฮ้ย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 
เออ
เฮ้ย
มีให้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยเอามันเอามันเอามัน
ปลาปลากระเป๋า
โดนโดนโดนตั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 น
ขับมัน ขับมัน ตันใครนะพี่
อ้อย
เออเออแหละเออใช่ใช่ใช่
โดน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 
ผมสับสอง
โดนเจ็บเจ็บ
ผมสับสามพี่
ลากมา
โอ้โอ้กูกูจะตายกูจะตายกูจะตายเฮ้ยมันฟิก
ลากมา นี่ไง
เออเออป่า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 กระเป๋าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาปลาปลากระเป๋า
ดึงองศานี่ละโดนตบประเด็นโดนจบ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 
เออ
เรียบร้อยดูดอะไรวะนั่นพี่โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่
จบจบหมดหมด
จะตาย
โอ้ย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 ช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ย
เอ อ ช่วยอะไรพี่เขาตายกันหมดแล้วพี่ เขาตายกันหมดแล้ว
จะช่วยยังไงอะพี่มึงดูวันนี้มันมันยิงมันยืนอยู่สามสี่ตัวทีมคิดดูให้คุณยิงไงหมด
อะไรวะ โอ้ ทีมโอ้ทีม
มาแล้ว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 ฆ่ามัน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 
เสียหมดเลยเมื่อกี้
โอ้ยใครตีมังกรวะ
คิวเลยไม่ปล่อยให้ผมว่ายิงโดนเต็มๆเลยนะ
เอาเลยเพื่อนเข้าไป
โอ้เสียหมดเลยเมื่อ
ยูเลน
เข้าไปเข้าไปมามาผมเข้าให้
กี้ ปุ๊กปิ๊กสู้เขาปุ๊กปิ๊กเอาปุ๊กปิ๊กกูตายเลย
อยู่ไหน
เฮ้ยมัน flicker หลบเอาตายเฉย
เฮ้ยมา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 
มาแล้วมาแล้ว
มาหนึ่ง
มาครับดึงดึงดึง
มาแล้วมาแล้วแก๊กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแก๊กดึงแก๊กดึง
รอดึงรอดึง
โอ้ยิงไม่โดน
รอดึงรอดึงรอดึง
รอดูรอดูอยู่เอ้ยไปดูแล้ว
รอดึงรอเสียแล้วหรอ
บุกปิ๊ก
เฮ้ยมันเสียนี่แล้ว
มาดิอะดูจบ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 
มา
ดูสวย
จบจบจบ
มา
ดูสวยเอาอีกพี่เอาอีก
จบ จบจบ
เอาอีก
อะไรลูก
หนูโดน
เอ
ไปไหนไปไหน
อ
มา
ลูก
สวยสวยสวย
สดฮัลโหลอะไรล่ะ
ทำดีครับทุกคนแท็กมือแท็กมือแท็กมือ
ไม่ได้
โหเสียเสียฟิกด้วยฮัลโหลไม่คุ้ม
ปลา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 กระเป๋า
จริง
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเอาเอาเอาเอ้ยอะไรอะ
อะไรลูก เออ ไอ้น้อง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 
เมื่อเมื่อกี้อะไรอะ
ไอ้น้องคุริมา ไอ้น้องมาไอ้น้องมา หนูเขาหนุกกันเนี่ยหนูหนูหนูทำอะไรหนูปักเป้าปักเป้าลูกพ่อ
ปลาปลาปลากระเป๋า
ปักเป้าเป็นแครี่
ปลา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 กระเป๋าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ลูก
พี่ดึงให้โดนพี่
ไอ้ไอ้ดูดูนะดูนะอย่าดูนะ
พี่ทำอะไร
ดูนะครูครูครู
บนนะบนนะบนบ้านบึ้มนะน่าจะพี่
อ๋อครูครู แม่งเอ้ยกลัวมาเลย
ครูครูครู
เป็นผมผมก็กลัวนะพี่ขู่
กูเอ๋กูเอ๋
มามามา
ขู่น่ากลัวเกิน
โอ้ยเหี้ย
เนี่ยกัน
อะไร
มันเล่นกัน
นุกนิกเอามานุกนิก
กัน
โอ้
อุ้ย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 
นุกนิก มาตีป้อมผม
อุ้ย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 
จริงจริง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้นะได้นะ
มาทำไมเนี่ย
ไม่โดน
ดูเล่นแล้วโดน
ทำมาทำอะไรวะน่ะ
มาทำ นุกนิกมาทำไม
ยังไม่ได้ไม่โดนเลย
ปุ้ม
แย่เลย
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยเลยล่างเลยล่างเลยล่างเจอเจอปัญหาเลยล่างเจอปัญหานุกนิกลงไปช่วยด่วน
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กช่วยหน่อยปุ๊กปิ๊ก
นุกนิกปุ๊กปิ๊กไหนแล้วพี่คนละชื่อ
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
มาสิไอเวน
แต่ป้อมไม่ได้
โดนเลยอ่ะ
แข็งแม่
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
มาดิ มาดิ
นอนเล่นดีๆกันวะ
มาดิ
อ๋อ
แบกน้องปุ๊กปิ๊กซะหน่อย
ไม่ ไม่
เออไม่สะบัดไม่ไปละ
นอนเล่นเหรอพี่
มันไม่โดน
ไม่ใช่นั่งเล่นเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กหนู อยู่บนเลยเหรอ
โอ้จะตายจะตายจะตาย
บอมได้บอมได้บอมได้
สะบัดไม่ไปอยากจะ
เอ้ยทำไม carry มันอยู่นี่
บอมได้บอมได้บอมได้
ทำไม carry มันอยู่นี่
กลับมาดิครับลอยเฮียนะครับ
เอามันลง
เออฆ่ามันเอาป้อมมัน
ดูนะครับฮัลโหลพี่น้องเอ
ปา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 กระเป๋า
นั่นแหละ
อพี่ก่อนฮัลโหล
สวยสวย ขอคนกลางคนหนึ่งครับขอคนกลางคนหนึ่ง
ดึงอะไรวะดึงอะไร ไปแล้วจ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่คนกลางผมเป็นคนครอบ
ดึงได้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 
คนอะ
เป็นคนไทย
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
คนขอบเหรอ
ไม่ใช่คนกลาง
มามาป่าป่าโดนแล้วฮัลโหลคนคอก
กูคนลาวเด้อ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหนูกันอยู่
ปาปาปา
เอ้ยดึงสวยดึงสวย
เรียบร้อยลอยเฮียนะครับ
ดูดดูดดีดูดดี
อ้าวดูดจวบมบสดลงมาทำไมแล้วดูดจวบมบสดเนี่ยเอ๊ะ
จวบหมอบสด จังหวะนี้อ่า ยังไงฟันไม่โดน
อะไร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 ของมันอ่ะ
เอามา
มาทำอะไรมาทำครัวไอ้ตัวนั้น
เอาไปด้วย
ไอ้มัน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอาไป
ได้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 
เอ้ยเอ้ยเออกูตายชิบหาย
เออกูไม่ตายเหรอ
ฆ่าไป ฆ่าไปพี่ตายเป็นเพื่อนผมหน่อย
โอ้ยไม่โดนจริงเอามัน
พี่ไปตายเป็นเพื่อนผมหน่อย เออนั่นแหละเออ
ตายเป็นเพื่อนกูหน่อยฮัลโหล
เอ อ
ปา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 กระเป๋า
ฮัลโหลเฮ้
ทำดี
มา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 
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กดูได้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 ดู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 
ดูดไหนพี่ดูดสิ
ไม่ยิง
เออดูดนั่นแหละ
ดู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 
เอออ๋อ
เอาดึงลอยเหี้ยแล้วโอ้ยเสียงเสียงดึงเสียงดึงเหลี่ยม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 เจอเหลี่ยม
โอ๊ยอะไร
ปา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 กระเป๋า
เอามันพี่เอามัน
ไม่กระเป๋า
เอามัน
เหลี่ยมนี่แหละสวย
ยิงให้หน่อยโอ้โหวิ่งไม่ถึงดึง
ถึงห้า
ทำดีเออยิงแม่นแม่นโอ้โหปาปากระปากระเป้า
สวยเนี่ย มาดิครับลอยเหี้ยแล้วครับ
ปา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 กระเป๋าปากระเป๋า
ปาปากระเป้ากระเป้า
ทำเหี้ยอะไรมา
ตีป้อมครับตีป้อม
เอาป้อมนะ
มาหนูมา
ปาปา
ตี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 
ปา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 กระเป๋าปากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
มามามา พี่ดึงพี่ดึงพี่ดึง
อ่ะเอาเลยนะ
เอาเอาเอาผมพร้อมผมพร้อม
เอา
เออ
ที่แรงองศาผิดโทษที
โอ้ยมันจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
องศา
เอาใหม่ก็เอาแล้วพี่ผมผมไม่เอาด้วยพี่แล้วผมไปแล้ว
ใหม่ดึงใหม่ รอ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 จบจบ
กูบอกก่อนไอ้เหี้ย
ดึงจบดึงจบแหมาดิมาดิเอา
เออทำดีทำดี
รอยเหี้ยแล้วครับมาแล้ว
แต่แต่แต่ทีหลังไม่ต้องนะแต่ทีหลังไม่ต้อง
หน่อย
ล้าง
ไอผมโดดใส่วะนี่ไงยกหมด
ไอ้ กู
โอ้
ใส่มันใส่มันอุ้ย
ดึงเนี่ยกูดึงเนี่ย
ปาปา
เอ้ยดึงสวย
ฮัลโหลเดี๋ยว
เออ
โอ้โหโอ้ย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 
โอ้ยชิบหาย
ไอ้เหี้ยแม่งซีซีโคตรเยอะเลยปาปาปากระเป๋ากูไปได้เกิดแล้ว
เอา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 อย่าอย่าอย่าให้มันตีเอาดิเอาดิเอาดิ
เหี้ยแล้ว เอาว่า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  โจมให้ดูโจมให้
ผมโดด
รอเหี้ยแล้ว
ก็รอเฮียอะไรล่ะเอามัน
โจมให้ดิ
เฮ้ยขอกำลังเสริมด่วน
รอเหี้ยแล้วครับดูโจมดูโจมตาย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 หมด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 
เปี้ยง
พี่ดูดอะไรวะ
จบจบจบหมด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 
พี่อยู่ไหนเนี่ยเอาเอาตายห่าไปแล้ว
สวย ตายไปแล้วเปิดเปิดให้เมื่อกี้
แล้วดูดอะไรอะ
ดูดจวบเมื่อกี้
ดูดทิปนี่มา
ปลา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 กระเป๋าอาจจะไม่ได้ให้ให้กระโดด
โอ้โดดเชียบได้หมดเลยเมื่อกี้ จะไม่แรงยัดเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้ว่าผมได้วิโล
พี่ดูดทิปเมื่อกี้เนี่ย เอาแล้วแล้วพี่ตายแล้วใครจะดึงมาให้ผมเนี่ย
เอาตัวใหม่หน่อยเอาตัวใหม่หน่อย
มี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 ไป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 
นี่แน่
เออได้แหละ
ตายยิง
โอ้โห
ยิงทัวทัวทัว
อุ้ยเอ้าโดนตัวอะไรน่ะ
คีปโดน
นึกว่าตายแล้ว
โดนแต่มันโดนตัวอะไรไม่รู้
คีป โดนคีปแน่นอน
โดนคีบโดนคีบ คีบบีปีแน่เลย
ไม่รู้ดิโดนน่ะรู้แค่ว่าโดนน่ะ
นี่ยายขอแล้วกัน
คีบ
ปาปากกระปากกระเป้า
กูหนีอย่างเดียวไม่สนใจแค่ดังนั้นกูหนีไปก่อนเดี๋ยวกูตาย
มันมาขอตัว
ออกมาออกมาออกมา
ระวังนะระวัง
บางๆขอตัวบางๆพี่ขอเมด อุ้ย
เออนี่บาง
โอ้ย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 
แมนจัดบางเฉียบ
เฉียบเลยไม่โดนหาเหี่ยวอะไรเลยบางตีตีเดียวตายอ่ะบอกเลย
อ๋อไอ้เจ็บ
ไปครับดึงดึง
รอแป๊บนึงเซ
ดึง
เอาแล้วจังหวะนี้ใจเปลี่ยนแล้ว
เออ
เนื่องจากแครี่ไม่อยู่ไม่มีตัวต่อ damage มันจับตายตายหมด
โดดอะไรกัน โอ้ย
ตายหมด
นี่ไง damage อะต้องการใช่ไหม
มาหลอกปากใครไม่ตายสักตัว
<laughs> ไหนไหนไหนวิโรดอะไหนวิโรด ชื่อเหมือนคนไทยเลย
ปาปาปา
เฮ้ยเอามาดิเอามาดิ
อาจจะไปดู
เออมันโดดหัวใครวะเอาหัวกูนี่วะโอ้เรียบร้อยไอ้ดูดสวยดูดสวยเออเอาดิเอาดิ
ลอย สามที่ลอยเฮียแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ปัง
โอ้ย
ปัง
เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือกินให้หมดเออ
ปัง ปัง
เออ
เออ
เออเออ
โอ้
สวยเอาอีกเอาอีก
โอ้ใคร
ไผ่กู
นุบ
ก็ได้
ทีเดียว
นิบนุบนิบเอาอีกนุบนิบ
ยืนให้กูได้ยิงใครก็ได้ยืนให้กูที
ดักมันเอาดักมันเอาดัก
เออแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วมันจะมาเกแถวนี้ไม่ได้เอามันเอามันเอามันพี่ดึงมา
มันเอาดักมันเอาดักยัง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 
พี่ดึงมา
ยัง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 มันยังไม่มา
มันโอเคโอเค
รอมันใจเย็นดิ
โดดก่อนเดี๋ยวกูตาย
เป็นนายก็รีบโดดเกินปลาปลากระเป้าอย่าเพิ่งกลัว
อ้าวผมโดดทำไมแล้ว
ปิ้วโอ้ยิงไม่โดนอีกแล้ว
หนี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  มันไม่เอามันไม่เอาไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
ไม่โดนไม่ได้แต่มันแต่มันจะไถผม
โดดไม่ได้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 
ไม่น่าจะนะ
ไปครับมาครับมาครับเอ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่
ยัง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  ยังยังมันรอด
มันตีจะตายแล้วพี่มันยังยังไงวะ
โอ้ยแครี่โดนแครี่มันโดนแครี่มันโดนแครี่มันเจ็บ
สวย
โด
ดูสวย
ดตอนนี้
ผม
เออ
ทุบหัวมาแล้วพี่
ล้างให้ด้วย
มา กูฟิกเกอร์
พี่จะตาย
โอ้ย
โดนโด
เอาไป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 เรียบร้อยชีวิต
มาดิ
ร้อยหมดหมด
สวยสวย
มาดิ
ชีวิตชีวิตหมดป้อมแล้ว
ประเทศไทยใครก็ได้ฮัลโหล
หมดไปดูหมด
ประเทศไทยใครก็ได้เฮ้ย
สวย
หวดไว้ดูหวดหวด
เฮ้ยคิวเล่นคิวเล่น
ชนะทุกตัวตอนนี้
มีแล้วตัวหนึ่งเพื่อตีป้อมตีป้อม
เออหวด
ตีป้อมเออนั่นแหละนั่นแหละอ้าว
หวดหวด
อ้าว
หวด
เรียบ
ว้าวมันเอาคีไปแล้วอ่ะเพื่อน
อ้าวเยี่ยมร้อยหมดเยี่ยมหมดหมดหมด
ไอ้ยกลับกลับบ้านกลับบ้านเออนั่นแหละ สวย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 
ปลาปลาปลากระเป๋าดูที่ตัวเบลเลอร์เลยนะ
จบแล้วจบจบจบแล้วจบแล้ว
พี่พี่จบอยู่คนเดียวพี่
โอ้โหไม่มีใครช็อปที่กูเลย
ผมอยู่ล่าง <laughs> พี่จะให้ผมไปช็อกยังไง
โดน
ดึงมาก่อน
อยู่
โอ้ย
ยิงไว้ยิงไว้
เฮ้ยมาตีป้อมมันตีป้อม
นี่กู กูแล้วต่อยเอาล้างทำไมอ่ะ
ล้างเลย
เอาป้อมแตกมาเลยเอาแม่งเลยแล้วกัน ปาดก็ให้
ได้ได้ได้
ลอยเฮียแล้วครับเอาดิโหลดแม่งให้ด้วยจู
สวย
จูบ
สวยจบจบเลยพี่จบจบเลยจบจบเลย
มาดิลอยเฮียแล้ว มามึงก็เข้ามาไอเด็กเฮียไอ้ไหน เยอะ
เอาดิเอาดิบอกให้มันมาบอกให้มันมาอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวผมมาแล้วพี่เออนั่นแหละ
มาดิลอยเฮีย
นี่อะไรเอ้ยมันโดดหัวผม
จูบที
ปัง
เออลอยเฮียแล้วมา
มาดิมาดิก็มาก็มา
มาดิ มาดิดึงกลับมาด้วยมา
มาน้องมา
มาดิครับก็มาดิ
มาเป็น เออ
ก็มาดิวูคู
มาดิมาดิ
มามามา
ได้จบได้เปล่าจบได้เปล่ายังไงยังไง
จบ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 
จบได้โล
ตายพี่ดึงมาตายบอกเลยพี่ดึงมาเอามันไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงก็มามาทำไม
เออ ตัวนี้
มา
ไปไหนตามอย่างนี้ต้องตาม
ตามไปช็อกตามไป
ปัง
เอาชิบหาย
ตาย
เอาเฮียวิโรกู้ภัย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ไอ้เฮียวิโรกู้ภัย
ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน
วิโรวิโรวิโร
โย โย
เออวีโร่วีโร่แล้วไง
ปังเปล่า
ไม่ใช่ฮีโร่สักหน่อย
ทำไมทำไมเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้นั่นไม่ตายวะ เมื่อกี้อ่ะ
นี่ไงไม่ตายก็ตายเอ้ยเอ้ย ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
อะไรวิโรกู้ภัยรู้จัก
สกัดขามันเพื่อน
กู้ภัยโห
สกัดขามัน
ชาวชาว
สกัดขามันลูก
มาวิโรกู้ภัยอ่ะ
มันไปไหน
สู้
มันไปไหน
อ่าไปลูกไปลูก
นี่ไงเรียบร้อยไปคุยกับรากมะม่วง
ปลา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 กระเป๋ายูเลนตีดาอยู่คนเดียวแล้วเราอุ้ยได้ด้วยเป็นไงเรา
อุ้ย แล้วตีก๊อตคนเดียวได้ไงวะ
มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิวู้วู้
แน่นอนเหรอ เขาเขาเขาเอาคนเดียวทุกอย่างนะแต่ต้นเกมแล้วตาดูเขาเลย
<laughs> มามามา
โรเม
มารวมรวมรวม
มันดูคือคิดมันดูเป็นโล
โอโอ
ปังโอ้
ขอแค่พี่ดึงขอแค่พี่ดึงพี่ดึงแล้วดูดจบจบผมเข้าต่อให้เลย
กลับมาดิวู้วู้ ได้
ตายแน่นอนโดดหัวแล้ว
ปัง
อ้าวรอที่อะไรครับ
เออเอาไปดิเออตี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 ป้อมเอ้ยคนตีป้อมไปไหนวะ เอ้ย carry หลักเอ้ย
อยู่ที่อยู่ข้างหลัง
carry เรามาซูมอยู่
ปัง
นี่นี่
ปัง
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้ไอ้เราอะ
ปัง
คลั่งให้เต็มที่คลั่งให้เต็มที่ คลั่งให้เต็มที่เออ
อย่าเยงอย่าเยงฮัลโหล
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ปัง มีเคียว
นี่ไงนี่ไงหัวขาดเออ
ไปนู่นแล้ว
ก็มาดิอุ๊กอุ๊ก
ปลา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 กระเป๋าอาจจะไปกินกันในโลกเบ้า ไอ้กูเฮ้มันคิวไปโก้
อะไรวะเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรวะจะทีมกูเนี่ย
บอก เราจะเล่นเราจะเล่นเก่งขึ้นมาเรามีป้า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 กระเป๋า
มั่วจัดเลย
รั่วจะทีมกูเนี่ย
ป้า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 กระเป๋าอุ้ยที่สองเลยนะไอ้ป้าป้ากระเป๋าอ่ะ
เอ้ย
แครี่เหรียญทองด้วย
เคลลี่เหรียญทอง
ดูอ่ะไหนหรอ
โอ้ได้ที่สามอะครับน้องๆอืมไม่อยากจะขิงอ่ะอืม
เออ แล้ว damage ยี่สิบเก้าเปอร์สูสีกับมาหลอดเลยนะขนาดมาหลอดปาดไปไปทุกทุกครั้งอ่ะเอลสูยิงไม่โดน damage ยี่สิบเก้าเลยนะ
แล้วได้ damage สามสิบเปอร์ได้ไงวะ